รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ ความสวยงามของที่นี่นะคะ รวมไปจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ นั้นมีมากมาย แต่ไม่เพียงแต่วัดนี้เท่านั้นที่รายการนำมาค่ะ เรายังพาท่านผู้ชมไปอีกหลายที่ทีเดียวติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ทางรายการจะนำประวัติของเจ้าอาวาสวัดสังฆปรีดีตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นมาฝากกันค่ะ ประวัติของหลวงพ่อไฉนหรือพระครูปลัดธนาทร ฉนฺทสาโรเจ้าอาวาสวัดสังฆปรีดีท่านเป็นลูกศิษย์ในสายของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า โดยทุกๆวันจะมีลูกศิษย์ลูกหามากราบนมัสการจากที่ต่างๆอย่างไม่ขาดสายท่านเป็นพระที่มีอุปนิสัยเป็นกันเองกับลูกศิษย์คุยสนุกสนานพูดตรงไม่ถือเนื้อถือตัวใครได้มากราบนมัสการก็จะสัมผัสได้ในความเมตตาของท่านที่มีต่อศิษย์มีความสุขสบายใจกลับไปทุกราย เดิมนั้นหลวงพ่อไฉนท่านเกิดในละแวกวัดพระยาไกรเขตยานนาวากรุงเทพเป็นบุตรของคุณพ่อเฉลียวคุณแม่สมจิตสงปรีดีมีพี่น้อง5คนท่านเป็นบุตรคนที่4เมื่อวัยเด็กท่านมีความสนใจในเรื่องของพระศาสนามากและศึกษาการเป็นอยู่ของพระเมื่ออายุ15ปีจนเมื่ออายุครบ23ปีจึงได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระเมื่อปี 2530 ท่านได้เดินทางธุดงค์ไปยังอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านได้ตำราการทำกสิณของหลวงปู่แหวนที่วัดหินดาดน้อยท่านจึงเริ่มศึกษาอย่างจริงจังและเดินธุดงค์ไปในสถานที่ต่างๆหลายจังหวัดเช่นเพชรบูรณ์นครสวรรค์ลำพูนเชียงใหม่เชียงรายอุดรขอนแก่นศรีสะเกษและอีกหลายจังหวัดและเมื่อกลับมาถึงวัดหนามแดงสมุทรปราการท่านก็ได้พบเจอกับอาจารย์มานิตโดยอาจารย์มานิตเป็นศิษย์ของอาจารย์ย่ามแดงอาจารย์ย่ามแดงเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทและพระอีก3รูปจึงได้เรียนวิชาของหลวงปู่สุขกับอาจารย์มานิตโดยอาจารย์มานิตเป็นศิษย์ของอาจารย์ย่ามแดงอาจารย์ย่ามแดงเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท
สาธุเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ ก็ได้มาที่วัดสังฆปรีดี คือเป็นวัดที่อาตมามาสร้างใหม่เลย ตามเจตนาของอาตมาก็ได้ ตั้งใจว่าจะสร้างวัดเนี่ยเป็นจำนวน10 11ที่ตอนนี้ก็สร้างไปได้แล้ว10ที่ วัดนี้ก็เป็นวัดสุดท้าย ว่าจะสร้างถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็วัดที่11ก็คือวัดนี้วัดสังฆปรีดีเนี่ยเป็นวัดที่11เป็นวัดที่ทำถวายครูบาอาจารย์ อย่างเช่น องค์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และก็ครูบาอาจารย์ที่อาตมาได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆอาตมาก็คงจะต้องอาศัยญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทผู้ใจบุญทุกคนทุกท่านแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของอาตมา ที่ ได้ร่วมกันสร้างมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ อภิวาทนาสีลีสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังพุทโมทะลุโปร่งฟ้าพุทธโปร่งดินโปร่งสายสิญโปร่งมหาสมุทรสุดสาคร พุทธโกสาลังกาสิงหนภาษาพุทโธเปิดป่องธัมโมเปิดช่องสังโฆเปิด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  ลูกหลานกูจะทำการสิ่งใดอันใดเมื่อใดพูดใดภายใดอย่าได้มาเบียดเบียนปรีชาอย่าได้ประมาทพลาดพลังขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังประสิทธิญาณมามิหังจงสำเร็จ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 ทุกประการเทอญ
ก็ขอ เจริญพรสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูปลัดมนัส ชยธมฺโม และที่นั่งเป็นประธานอยู่ณขณะนี้คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉน ฉนฺทสาโร ซึ่งอาตมาภาพได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉน ให้ ออกวัตถุมงคล จุดประสงค์ก็ด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เพื่อที่จะ ช่วยในการที่จะ ดำเนินการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ของทางวัดศาสตร์สองตอน โดยได้รับ มงคลนามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาตั้งให้ชื่อว่าศาลาบารมีฉนฺทสาโร และก็ด้วยบุญด้วยบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จึงได้ทำให้ ศาลา บารมีฉนฺทสาโรที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ในขณะนี้คงจะสำเร็จด้วยบารมีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนได้เมตตาแก่อาตมาภาพอนุโมทนากับท่านทั้งหลายและก็ขอกราบในเมตตาบารมีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉน ฉนฺทสาโรได้มีเมตตาแก่อาตมาภาพแก่ วัดสระสองตอนทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญ มีชีวิตสดใสมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในกิจการของตัวเอง มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นประธานขออ้างอาบุญเก่าที่ท่านทั้งหลายได้เคยกระทำไว้และขออ้างอาบุญใหม่ท่านทั้งหลายได้ประพฤติและปฏิบัติในวันนี้จงเป็นภาวะปัจจัยเป็นผลสะท้อนย้อนกลับมาดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนทุกท่านจงปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ
ทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามเรามาโดยตลอดในสัปดาห์หน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมความสวยงามที่วัดใดไปร่วมทำบุญกันยังไงต้องติดตามค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ